ตัวหลังทางแตกเคยเห็นแล้ว
ระวังเด้อ
โอ้เกรงใจสุภาพสตรีเขาเนี่ย
เจ้าอยู่ดีๆก่อน
ก่อนมันหลุย
ก่อนมันสิเด้ง
โอ้ยกินน้ำอีหลีวะ
หวานบ่ คนปลูกหวานได้หวาน
มันเป็นคนตัดหวาน
เขาบอกว่าถ้าอยากให้หวานนะใส่เกลือ
ม่วนบ่
นะคะ
โอ้เจ้าใส่ของหวานใส่เกลือเด้อ
ต้องมีเกลือผสมจังน้อยจังสีหวานจัดใจ
เข้ามือก ะว่าจะใส่จักหาปีมายาง เหมือนกวดพอดี
หอด หาปีหมดกำหนด หอดกำหนดฟังเสียงพอดีดิ
สอทออยู่ ในเมือง มาซื้อรถสอทอ
แลนจนจะเป็นเดือนแล้ว
สอทอว่าขับไปเลยว่าบ่มีปัญหาดอก
ครับ
ทางหลวงแลนน้ำหนาเซ้ยแน่เบิง
ผม ผมลูกลูกเคยสจครับ สกสจ
เห็นด้านนี่คือยุบก้นเลยแล้ว
การเอก
นี่ดิบัดนี้ทางหลวงบอกไปไหนพะนะ
ลูกเคย
ไปขนรถนี่อยู่ด่านอยู่
ชัดบนละสวนแหลก
ทางเข้าใหม่พะนะ
สพพ
โอ้ชัดอยู่เย็บเย็บ
นี่มา หา
บ่เหยียบให้มันตกขอบทางพี่บ่
เอาเงินนำ
เดียว
ดูที
ใช่ใช่ มาหาดับช่างเอาเงินนำ
นำแฟบรูปแล้วลุด
ใจน้ำมาให้ข่อยตัวน้ำ
ร้อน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 สจการนี่เขาบอกนี่ผม
จากลงแล้วยางมัน
ฝากนะ
คิวเดี๋ยวก็คิวเดี๋ยวก็ผ่าพันคอ โอ้ ลักษณะยางก็ดีครับ ผ่าพันคอ
เลขบาทเขาก็ให้เบิด เพราะว่าเขาสมบ่เป็นเด้
บ่แม่นดอก
อื่นเอาหาร้อยเขาก็ให้หาร้อยอื่นเอาพันหนึ่งเขาก็ต่อแค่หาสิบบาทแค่นั้นล่ะ
นั่น บ่แม่นดอก
แม่น
เสือเก็บมาเบิดแล้ว พี่
มีแต่ก็ต่อรถ
พี่
มีมีเท่านี้ว่าสั่น
เงินผมมีแค่นี้ครับ
พี่มีหนูสามมีหนูมีสามเม็ดนะเอาเปล่าอะไร เปลี่ยนยางเส้นหนึ่งนะสามเม็ด
จากนี้
ลูกปุ๊ ลูกปุ๊งานไหนได้ครับ
ไม่ยากหรอก
มาไงบ่ล่ะพวก เอาละครับวันนี้คือ อีกแล้ว ว่าหาฟืนเลย มื้อนี้ ป้อนป้อมกองไฟเฮา
นี่เสือชาวบ้าน แล้วเขาแล้วเขาว่างก่อน
เขาว่า
บ่ได้เข้าบ่ใส่แล้วเนาะ
เขาบ่ใส่แล้ว
แล้วเขาว่างก่อน
เดี๋ยวลูก เออลูกเป็นยังนี่
เอาลอยเท่าไร ลูกพี่
เอามันไว้โซ่บ่
บ่มีเบอร์บักนุได้หรอ
โทษเลยเดี๋ยวหน่อยโทษเลย
โทรโทษหรอวะ
เอาเราตังมา
เอาเล็กน้ำยางกันนะ เล็กน้ำยาง เล็กน้ำยางฮะ เล็กน้ำยางเล็กน้ำยาง ลมมันเบิด ลมมันเบิดจังเราอ่ะ โอ้